แนวความคิดของการฟ้องร้องแนวความคิดของการทะเลาะกันสร้างสงครามคือไม่ใช่แนวความคิดพระคัมภีร์พระคัมภีร์ยังบอกอีกนะครับบอกว่าให้เอาพี่น้องคืนในมัทธิวสิบแปดข้อสิบห้าหากว่าพี่น้องผู้หนึ่งผู้ใดทำการละเมิดต่อท่านละเมิดอะไรเช่นละเมิดทางเพศละเมิดหลีกละเมิดทางวาจาละเมิดทางการเงินจงไปแจ้งความผิดบาปนั้นแก่เขาสองต่อสองพระเฝ้าท่านจะได้พี่น้องคืนมาพระคัมภีร์ต้องการให้เราได้พี่น้องคืนด้วยต่อมานะครับพระคัมภีร์บอกว่าจริงๆเนี่ยคนเลวจะทำให้เกิดสงครามถ้าท่านทำให้เกิดสงครามผมอยากบอกว่าท่านเป็นคนเลวสดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบข้อที่สองผู้ที่คิดปองร้ายอยู่ในจิตใจของเขาและก่อกวนต่อเนื่องกันให้มีสงครามขึ้นคิดปองร้ายในใจคิดเรื่องร้ายๆในใจพระเจ้าไม่สนับสนุนให้เราสร้างสงครามแล้วพระคัมภีร์ก็ไม่สนับสนุนให้เราคบด้วยใครที่ยุแยงบอกเออนี่พวกฉันคนนี้คนนี้กลับมาฉันจะไม่รับเข้าพวกไอ้พวกนี้จะทำให้เกิดความแตกแยกท่านเป็นคนไม่ดีท่านรู้ไหมพระคัมภีร์บอกตีตัสสามข้อที่สิบถึงสิบเอ็ดคนใดยุให้แตกนิกายกันนิกายไฟนิกายอ้วกไอใครยุยุกันนะให้แตกกันนะครับเมื่อได้ตักเตือนเขาหนหนึ่งสองหนแล้วก็จงปฏิเสธคือถ้าเตือนแล้วฟังไม่รู้เรื่องนะให้ให้เลิกคบมาไว้ง่าย